สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาถ่ายบรรยากาศต้นคริสต์มาสนะครับเนี่ยวันนี้คือที่เรามาเนี่ยวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะพาลงไปถ่ายด้านล่างกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าอยู่ด้านบนอันนี้ก็จะเป็นของ นี่เห็นไหมนี่เขาขายของกันเต็มเลยอยู่ด้านนี้ ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างไปดูบรรยากาศกันนะครับสวยมากเลย นี่ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศด้านนี้ นี่เป็นของ Apple นี่ แล้วเราก็มาถ่ายตรงนี้ก่อนนี่มันมีแบบว่าป้ายด้านหน้า นี่ไง Central World Merry Christmas นะครับ นี่ เราจะเขียนแบบ อ๋อ Merry Views เป็น feel แบบว่าเป็นเมือง สวยมาก ต้นใหญ่มาก ก็คือต้นที่มาทุกปีนั่นแหละ <laughs> แต่ต้นใหญ่มากสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่วิวนี้คนก็มาถ่ายรูปเยอะนะทุกคนนี่วิวเนี้ย วิวด้านหลังนี่เห็นนะสวย มาถ่ายแบบตรงๆสิ นี่ไง สวยงาม ยอด ต้นสูงมากคือสูงเท่ากับตึกเลยอะสูงเท่ากับตึกเซ็นทรัลเลยอะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านนู้นไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้าง ตืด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  เอ๊ะ แต่ว่า ทำไมไม่ค่อยมีคนเข้าไปด้านใน
เขายังไม่ทันได้เข้าไป
เออ อุ้ยสวย อ่ะทุกคนมาดูบรรยากาศด้านนี้นะฮะ นี่ดอกน่ารักมาก น่ารัก แต่ว่าตอนนี้ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครมาก็ลองแวะมาได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับนี่บรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้นะฮะยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าวันนี้วันแรกเขายังทำไม่เสร็จเลย <laughs> อุ้ยสวยดี ไปทุกคนเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นแบบของโค้กนะฮะ อ๋อนี่เขาจะมีแบบว่าเป็นจุดต่างๆจุดไฮไลท์จุดอะไรเงี้ยนี่อันนี้คือแบบว่าจุดให้ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยนะ มุมนี้สวยดี Merry Express อ๋อเป็นรถไฟ เขาเป็นรถไฟนี่สามารถเข้าไปถ่ายตามจุดต่างๆได้นะเป็นของรถไฟนะฮะนี่เลยนะ อ๋อก็จะเป็นแบบว่ากระจกมีอะไรเงี้ยแล้วแต่ตู้ว่าเราอยากไปแบบว่านั่งรถไฟอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นแบบ Amazing Thailand Station เฮ้ยด้านในน่าจะมีแบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับของ เป็นแบบว่าของ Amazing Thailand นะต้องมีการท่องเที่ยวมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะโปสการ์ด นี่เลยนะครับ อ๋อเป็นโปสการ์ดนั่นเอง อ๋อนี่ประมาณนี้ อ๋อนี่แบบว่ามีแบบว่าจุดที่มาได้เลยเนี่ยอันนี้ก็ร้านขายเสื้อนะครับโบโลคลับนะเป็นร้านขายเสื้อขายผ้าต่างๆด้านนี้เป็น ของมิสทีนอ๋อเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นน้ำหอมเป็นอะไรเงี้ยของมิสทีนนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวลองเดินโอ้โหเพลงดังมากเลยนะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเนาะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ยินก็ <laughs> ฟังเพลงเอาแล้วกันเนาะเพลงเขาดัง อีกฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นของมิสทีนของโปโลคลับแล้วก็ของโค้กของแบบ การท่องเที่ยว Amazing Thailand นะครับสวยมากดูทุกคน โอ้ ดีเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะแบบว่า สวยๆ เดี๋ยวก็คือแบบว่าเขาจะมี ต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นของรถไฟโค้กนะครับแล้วก็มีของ Amazing Thailand ก็จะเขียนเป็นโปสการ์ดส่งไปที่ต่างๆด้านซ้ายมือก็จะเป็นโปโลคลับก็จะซื้อพวกเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นของมิสทีนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของมิสทีนนะครับสามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะฮะบริเวณด้านนี้ก็คือจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ที่เข้าไปในห้างนะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศกันต่อนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Merry Village Merry View ก็จะ feel เมืองแบบ เมืองของ Merry Christmas อย่างเงี้ยนะ Merry โอ้ยอันนี้เป็น Honda นี่อันนี้เป็นศูนย์ Honda อันนี้คือขายรถ อ๋อ มิซูมิ คือส่วนมากเขาจะเป็น ขายของมากกว่าเนาะก็มาแบบว่ามาตั้งขายของมาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็มีแบบเยอะแยะมากมาย บโนบากิ โอ้ยหิมะหิมะ หิมะหิมะ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแบบว่าโดนัทป่ะ นี่ของกินโอ้น้ำ โอ้โห ทุกคนตรงบริเวณด้านนี้นะมีเป็นแบบว่า <laughs> หิมะ <laughs> หิมะบอกว่าพ่นออกมาปุ๊บโอ้โหข้างล่างนี้เป็นฟองเลยทีเดียว โอ้ มีหิมะพ่นออกมาสามารถที่จะมา ถ่ายรูปคู่กับหิมะได้นะฮะหิมะเทียมนะ โอ้โห ไปเดินเดินเดิน นอกจากหิมะแล้วเราไปดูก่อนว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอ้ยด้านนู้นมีร้านขายของกินอันนี้ก็จะแบบว่าร้านขายของต่างๆโอ้โหเพลงดังมากเฮ้ยคาเฟ่คาเฟ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะได้ยินเสียงบิวแน่นอนว่าเดี๋ยวมีความสุขมามอบให้กับทุกท่าน
อันนี้เวทีกลางนะครับ
ทุกท่านได้ยินเสียง sound check จากน้องๆกันแล้วนะคะ
โอ้นี่ป้อนเพน
ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านก็อยากจะได้รับฟังบทเพลงจากน้องๆกันแล้ว
นี่ บรรยากาศ
แต่บิวขอประชาสัมพันธ์สั้นๆบริเวณด้านหน้าเวทีระมัดระวังในการขึ้นลงหน่อยนะคะ
มีคาเฟ่ด้วย โอ้ยตอนนี้คือแบบว่าเป็นเวทีนะ
ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่า
เวทีกลางเนี่ยจะมีเวทีคอนเสิร์ตมาแล้ว
อยากที่จะ ได้ไปนั่งรับชมใกล้ๆนะคะ ก็สามารถเรียนเชิญได้เลยหรือว่ามุมฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้นะคะยืนให้กำลังใจน้องๆกันได้
เราไปนู้นดีกว่าเราไปโซนของกินไหม เนี่ยเดิน เดินไปโซนของกิน
แต่ถ้าจะได้เห็นน้องๆชัดเจนแล้วก็ไม่เมื่อยนั่งได้นะคะเราตอนนี้น้องๆของเราพร้อมไหมคะ
โอ้ถ่ายรูป นี่เลยหลังจากที่เราเดินออกมาจากจุดนั้นนะฮะ
ของเราพี่ดูเจอตั้งแต่น้องยังเด็กนะ
นี่ก็จะมีอ๋อมีแบบที่นั่งพักผ่อนนะแล้วก็มีจุดของกินนี่มีแบบว่า เมอร์รี่วิว โจลี่มาร์เก็ต อุ้ย ขนมต้มมะพร้าวหอมมะพร้าวน้ำหอมขนมต้มมะพร้าวน้ำหอมกล่องละ70 บาทนะครับเนี่ยมีแบบว่าน้ำปั่นน้ำอะไรอย่างงี้ของกินเยอะแยะเลยทุกคน ขนมเฉาก๊วยอันนี้เป็นขนมแบบ เปาจี ชิ้นละ35 บาท มีขนมเยอะแยะเลย ด้านนี้ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าของกินหลากหลาย เนี่ยถ้าใครบอกว่าว่างๆก็มาได้นะฮะ มีเต็มเลยทุกคน นี่ขนมเค้กนะครับ อ๋อ ร้านน้ำส่วนมากก็จะประมาณนี้ ของกินน้ำปั่นนะฮะ แก้วละ50 60น้ำลำไยแก้วละ69นี่มีแบบว่าของกินเยอะมาก แล้วตอนนี้คือ น้ำปั่นน้ำอะไรนะ ก็จริงๆอ่ะเขามีตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่5พฤศจิกายน 2567 นะครับไปจนถึงวันที่5มกราคมนะครับมีหมูกรอบตลอดไป มี ขนมต่างๆ5พฤศจิกาถึง5มกราคม 2525 นะครับทุกคนถ้าใครบอกว่าว่างๆก็ลองแวะมาถ่ายรูปแล้วก็มาดูบรรยากาศต่างๆที่บริเวณการจัดงานได้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีแบบหลายอย่างเลยเนาะของกิน จุดของกินจุดตลาดอันนี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับแล้วก็จุดถ่ายรูปนะครับประมาณนี้นะครับ